เราจะพามาดูอะไรจักแป๊บจ้ะ ดอกทานตะวันที่แหววถักเอาไว้ แหววถักมาทุกวันเลยจ้ะ ทั้งวันทั้งคืนเลยขนาดนอนหลับอ่ะ บางวันอ่ะแหววยังแบบว่ามือถือ เข็มถักเอาไว้อยู่เลยน่ะ ตอนนี้แหววถักได้15ดอกแล้วจ้ะ เหลืออีก25ดอกถึงจะครบนะ แหววจะให้ดูจ้ะ ความภูมิใจ นั่งถักทั้งกลางวันทั้งกลางคืนไม่ทำอะไรเลย <laughs> ถักออกมาแล้วก็สวยดี เหลืออีก25ดอกจ้ะถึงจะเสร็จเนาะ เดี๋ยวจะทำให้ครบ40ดอก ทำครบ40ดอกแล้วเราก็จะมาทำเป็นลายเนี่ยจ้ะ ลายใบไม้ตรงข้างๆรอบๆเนี่ย เราถึงจะเอามาประกอบกันจ้ะ เราตั้งใจเอาไว้จ้ะว่าอีก2อาทิตย์เราจะทำให้เสร็จ เดี๋ยวมาช่วยแหววลุ้นเป็นกำลังใจให้แหววเนาะว่าแหววจะทำสำเร็จไหม สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้แหววมาอีกแล้วเนาะแหววมาแป๊บๆจ้ะ วันนี้แหววจะพาทุกๆคนมาดูว่าเด็กๆหลังจากที่เขาเลิกโรงเรียนกลับมาถึงบ้านแล้ว เขาทำอะไรกินเป็นอาหารว่างกันจ้ะ เดี๋ยวตามมาดูกันเลยจ้ะ เรามาทำผลไม้ปั่นกันจ้ะ น้องจินาต้าอาย นางทำเองทุกวันจ้ะ เวลาที่เด็กๆเขาเลิกโรงเรียนมาเขาก็จะมาทำน้ำผลไม้ปั่นจ้ะ เป็นสูตรของเด็กๆเองจ้ะ
I'm getting this
ใส่กล้วยลงไป1ลูก น้องจินาต้านางอายจ้ะ เราจะใส่ผลไม้ที่แช่แข็งเนาะ เพราะว่าเราไม่อยากใส่น้ำแข็งลงไปจ้ะ สตรอเบอรี่แช่แข็งจ้ะ
So I just put in frozen strawberries with the banana, and now I'm putting in almond milk.
แล้วก็ใส่นมอัลมอนด์ลงไปจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วนางก็จะมาใส่ธัญพืชลงไปจ้ะ
Okay, now we're going to put in the toppings.
น้องเจนาต้าทำให้แหววด้วยทุกวันเลย เรามีบลูเบอร์รี่ด้วยจ้ะ บลูเบอร์รี่แช่แข็ง ที่เราไม่ใช่น้ำแข็งเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ผลไม้ที่เราปั่นเป็นน้ำเละจนเกินไปจ้ะ เราก็เลยจะใช้ผลไม้แช่แข็งเอา
This is mine.
ส่วนถ้วยนี่เป็นของแหววจ้ะ นางทำให้แม่ เราก็จะใส่น้ำผึ้งลงไปด้วยหน่อยนึงจ้ะ
I'm finished making the smoothie. Yeah. Okay, I'm gonna make my smoothie now.
เดี๋ยวน้องชบาจะทำของน้องชบาเองจ้ะ
Okay. I'm gonna put in the mangoes.
น้องชบาจะชอบใส่มะม่วงเนาะลงไป
Now I need to add in the milk.
น้องชบาจะชอบมะม่วงจ้ะ ใส่มะม่วงลงไป ใส่นมลงไป
Okay, and now to make it more sweet, I'm gonna add in some honey.
เติมน้ำผึ้งลงไปจ้ะ
It's good.
เดี๋ยวมาลองชิมกะแหววกันจ้ะ อร่อย อร่อย อย่างอร่อยเลยจ้ะ ทำง่ายๆ น้องเจนาต้าทำให้แหววกินทุกวันเลย เดี๋ยวมาดูสโมกี้กันจ้ะ สโมกี้ ร่ำรวยไปแอบนอนตรงไหนเด้อเนี่ย สโมกี้ สโมกี้
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แบวแล้วก็ครอบครัวแบวมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้แบวก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย
Bye. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เจนน่ามานอนที่บ้านแววจ้ะ
Give it.
เด็กๆเขาเล่นกัน
And
เราก็นั่งทักผ้าห่มอยู่นี่จ้ะ
no!
เด็กๆเขาก็พากันเล่น
Mine. All right, you want me to add? You want me to add? Here, have the whole thing. Have the whole thing. Except my frog, this, and this. No! The color. I got it.